ทำเอาบรรยากาศบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กในวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นอายความหวานหอมฟุ้งแบบสุดๆไปเลยสำหรับโพสต์ประกาศความในใจแบบหมดเปลือกของแน็ค ชาลีไตรรัตน์วัย 31 ปี ผ่านช่องทาง Facebook ชาลีพอชิสถึงความรู้สึกพิเศษที่เจ้าตัวมีให้กับจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลีที่เพิ่งจะบินลัดฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวพักผ่อนยังประเทศไทยท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับอย่างอบอุ่นของแฟนๆ โดยในโพสต์ดังกล่าวแน็ค ชาลีได้สารภาพว่าตนเองได้ตกหลุมรักฝ่ายหญิงเข้าแล้วและทั้งหมดเกิดขึ้นจากความรู้สึกของหัวใจจริงๆพร้อมกับแนบภาพถ่ายโมเมนต์ดีต่อใจระหว่างเจ้าตัวกับจีกามินซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับที่ทั้งลุ้นและเชียร์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต่างก็รู้สึกใจฟูไปตามๆกัน
ถ้าผมจะบอกทุกคนว่าผมกำลังถูกจ้างให้เล่นซีรีส์ออนไลน์เรื่องนี้อยู่ทุกคนจะเชื่อผมไหม มันคงเป็นซีรีส์ที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ เรื่องหนึ่งเลยนะครับ แบบที่ผู้กำกับตั้งใจคิดไว้ทุกอย่างเลย ผมดีใจจังที่ได้ร่วมเล่นและได้กำกับเอง และอยู่ในทุกช่วงเวลาถึงจะต้องเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เสียอะไรไปหลายอย่างแต่เพื่อแลกกับรอยยิ้ม เสียงหัวเราะที่ผมได้กลับคืนมาในชีวิตของผมบ้าง และทำให้คนอื่นมีความสุขได้ ถึงผมจะได้มันมาไม่นานหรือนานก็ตามผมก็ยอมคุณจะเชื่อผมไหม ว่าก่อน1 เดือนที่คุณจะได้ไปพบพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดนางเอกของผม หรือตัวละครอื่นๆ ที่เพิ่มมาเรื่อยๆ ที่ทำให้พวกเพื่อนๆ ได้เจอได้หลงรักพวกเขา ผมต้องทำอะไรบ้าง ผมจะมาเล่าให้ฟัง ทุกคนนิสัยดีหมดนะครับ มาเริ่มเรื่องกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ คือการที่ผมเป็นคนนอนหลับยากนะครับ วันหนึ่งผมจะนอน 1-2 ชั่วโมง หรือบางอาทิตย์ผมก็ไม่ได้นอนเลย และผมก็ดู TikTok และก็ซ่อมเครื่องดนตรีของผมไปด้วย มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายหลายคนมากๆครับ ที่ผมเฝ้าดูเขา และใช้เวลาทำการบ้านเก็บข้อมูล ผมนั่งดูคนอยู่หลายประเทศมากๆ และผมก็ทบทวนอยู่สักพัก จนผมเลือกผู้หญิงคนหนึ่งและเขาก็เป็นคนเกาหลีชื่อ จีกามิน เพราะผมรู้สึกว่าน่าจะทำให้คนเข้าถึงได้มากที่สุด เนื่องจากเพื่อนๆ คนไทยหลายคนชอบดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้ว และอีกเหตุผลหนึ่งคือ ผมมั่นใจมากๆว่าถ้าหลายคนได้เข้าไปดูเขาแล้ว คุณจะสามารถดูเขาได้เป็นระยะยาว จนทำให้ชีวิตของคุณต้องตาเป็นแพนด้า ตื่นสายง่วงระหว่างทำงานกันได้ไม่เต็ม 100% เสียงานเสียการได้เลยแหละ หยอกหยอกหรือเกิดขึ้นจริงกับบางคนอันนี้ผมยอมไม่เข้าคุยกับสาวเพื่อปรับเวลานอนให้พวกคุณหลายคนเลยนะจากที่แรกๆได้นอนเช้ากันหมด ทำไมผมถึงเลือกนางเอกคนนี้ ง่ายนิดเดียวครับยกตัวอย่างแค่10ข้อนี้เองก็พอ 1. หน้ากามินคล้ายคนไทยครับ 2. กามินนอนน้อยเหมือนผมด้วยเหตุผลหลายๆอย่างขอไม่อธิบายให้เพื่อนๆช่วยอธิบายกันเองขอบคุณครับ 3. แววตาที่ดึงดูดหลายคนได้ในชั่วขณะ 4. เขาอายุเท่าผม 5. เรามีไฟที่เดียวกัน ไม่เกี่ยวเรื่องโชคชะตาใดๆ แต่ไฟนี้ผมสามารถเอามาเป็นฉากน่ารักน่ารักในเรื่องบางตอนได้ 6. กามินเขาพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยเก่ง ส่วนตัวผมเองชาลีระดับภาษาของผมเรียกว่าโง่เลยก็ได้เลยครับ และนี่คือจุดสำคัญของการดำเนินเรื่อง 7. เพราะเขามีรอยสัก ปกติเราจะแทบไม่เห็นนางเอกซีรีส์สักเขา เขากินเก่งมากๆ กินเก่งจริง 9. เขามีความสามารถพิเศษมากมายครับ 10. ข้อนี้น่าอายที่สุดคนใกล้ตัวอย่ามาล้อผมนะ ผมหลงรักเขาจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลย ผมใช้ใจและความรู้สึกจริงๆของผม เล่นเรื่องนี้ไปด้วยในระหว่างทาง ถึงรู้ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไง อะไรจะเกิดขึ้นได้บ้าง แต่อย่างน้อยมันก็มีหลายช่วงเวลาที่ทำให้ผมกลับมายิ้มได้หัวเราะได้
ได้ฟัง10เหตุผลของแน็ค ชาลีแล้ว เรามารอชมซีรีส์เรื่องนี้ว่าจะดำเนินเรื่องได้น่ารักขนาดไหน สุดท้ายก็รอชมความน่ารักของทั้งคู่นะคะ